สวัสดีค่ะ Express News สิบหกนาฬิกา เกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อผู้ปกครองนำเด็กลงเรือหาปลา แต่เรือล่มทำให้จมน้ำทั้งหมด หก คน เขตท้องที่ตำบลโคกกลาง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ชาวบ้านและหน่วยกู้ภัยฮุก สามหนึ่ง จุด อำเภอประทาย ช่วยกันนำร่างขึ้นมา ซึ่งพบผู้เสียชีวิต ห้า คน รอดมาได้ หนึ่ง คน และเร่งให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากสาเหตุน้ำหนักเกินจึงทำให้เกิดเรือล่ม ตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้าตรวจสอบบริเวณเขื่อนกั้นร่องน้ำชายทะเลหมู่ที่สาม ตำบลปากน้ำหลังสวน พบศพชายไม่ทราบชื่อ รูปร่างเล็ก สูงราว หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี เบื้องต้นพบว่าเสียชีวิตมาแล้ว หกถึงแปด ชั่วโมง สภาพศพถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ปจำนวน สิบแปด แผลตามลำตัวตำรวจตรวจสอบบนสันเขื่อนที่เกิดเหตุ พบรอยล้อรถยนต์ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพาหนะนำศพมาทิ้ง และร่องรอยการลากศพที่มีหยดเลือดเป็นทางยาวเกือบ สิบ เมตร จึงบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะเร่งสอบสวนว่าผู้ตายเป็นใคร เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สิบเจ็ดนาฬิกาติดตาม Express News อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
ชื่นช่ำแบบไทยๆ ชื่นใจวันสงกรานต์
เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตัก
นั่นรถปลดทุกข์ แม่ รถปลดทุกข์ เย่รถปลดทุกข์
รถปลดทุกข์มา
ทุกข์ของคุณคือหน้าที่ของเรา สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรถปลดทุกข์นะครับเป็นเวลาที่จะมาคลายทุกข์แล้วก็ปลดทุกข์ให้กับคุณผู้ชมในทุกปัญหาของสังคมไทยเพราะว่าทุกข์ของคุณคือหน้าที่ของเราครับวันนี้อยู่กับผมทัศนัยโคตรทองและคุณอริยาเฟื่องประดิษฐ์กุล
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เรายังคงอยู่ในช่วงของบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์เห็นลายดอกแบบนี้สดใสมาเลย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราเล่นน้ำกันต่อเนื่องมาตั้งแต่
อืม
สิบสามสิบสี่
ครับ
วันนี้วันสุดท้ายของการเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเล่นมาจนเหนื่อยแล้ว ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้เนี่ยพักจากการเล่นน้ำแล้วก็ดูรายการรถปลดทุกข์นะคะ